สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมนะ มีรถเข้าใหม่ที่น่าสนใจนำเสนอ 1 คันครับผมกับ Ford Ranger นะครับ 2.2 XL นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2018 จด 2019 นะครับ ชุดแต่งนะครับผมนะ ตามนี้เลยครับ ก็จะมีกระจังหน้าครับผมสกรูนะโลโก้ Ford ใหญ่ๆ โตๆ แปลงหน้ามาให้ใหม่ด้วยนะครับ แค่ด้านหน้าเฉพาะด้านหน้าอย่างเงี้ยนะครับผมก็ประมาณ 20,000 กว่าแล้วนะครับ มาพร้อมกับซุ้มล้อ ยางใหม่นะครับ ลายสติกเกอร์เท่ๆดุๆอย่างนี้เหมือนกัน เป็นไง สวยไหม roll bar นะครับ มีมาให้ครบหมดแล้วแต่งให้เต็มเลยนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มถูกอย่างแน่นอน สำหรับโปรเดือนนี้นะครับสำหรับโปรเดือน 8 เดือนนี้นะครับผม ให้ดูรอบคันครับ สภาพ ไม่มีรอยไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะ ตั้งใจคัดสรรมาอย่างดีเพื่อลูกค้าเอง เนาะ เดี๋ยวให้ดูภายในกันบ้าง ปังนี่ สวยๆครับ เลขไมล์ครับผมนะ 40,000 กว่า นะครับ เลขไมล์ 40,000 กว่า รถ 3 ปี ตกปีละหมื่นนิดๆ ประมาณนี้ครับ Open Cab ครับผมใช้งานได้หลายรูปแบบครับ อเนกประสงค์เดินทางสะดวกสบายครับ ยกสูง วิสัยทัศน์นะครับผมก็กว้างนะ เป็นวิสัยทัศน์ที่ดีเลยนะครับผมนะ หน้าจอยังคงเป็น Adaptive นะครับ สามารถเชื่อมต่อ FM AM Bluetooth ได้ด้วยนะครับผม ถ้ามีสัญลักษณ์อย่างนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ 3 จุดด้วยกัน เนาะ Ford เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยนิ่มมากนะครับผมนะ ใช้นิ้วก้อยเนี่ยเกี่ยวเนี่ย นิดเดียวก็ไปแล้วเนาะเหมือนที่ใครๆได้ใช้อยู่ก็จะประมาณนี้เนาะครับ ปัง นี่นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับผม ติดต่อมาที่ 0896172765 นะครับ นี่ คันนี้บอกเลยนะครับผมนะ ปีนี้ทั้งปีดอกเบี้ย 0% ผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ปีถัดไปผ่อนอยู่ประมาณ 8-9,000 มีน้ำมันให้ฟรี 4 เดือนนะครับผม จัดไปเลยครับผม ด่วนเลย วันนี้ของผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ